เขารู้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวยไหมจ้ารถสวยไหม
สวยค่ะ คนขับก็สวยค่ะ
ว้ายคนขับก็สวย
ช่วยหาแฟนให้คนขับเขาหน่อยดิ
โอ้ย หาเรื่อง ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยไม่เคยดู
สวยไหมลูกสาวป้าเอง
มาคอยดูว่าเขาจะเห็นไหม
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้